โอ้ยตัวแทนหมู่บ้านมาอีกแล้วค่ะสำหรับแม่เฟิร์นวรรณภานะคะ นักธุรกิจสาวแสนสวยชื่อดังที่ต้องบอกว่าเป็นหัวเรือสำหรับคู่บิ๊กเบสเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสคำสิงห์พี่เฟิร์นวรรณภานะคะ ก็จะชอบเสิร์ฟงานคู่ให้คู่นี้ซะเหลือเกินแล้วเวลาเขาไปไลฟ์สดกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าพี่เฟิร์นนี่แหละจ้าตัวชงตัวดีเลยแฟนคลับอย่างเรานะคะ ก็รอแคปภาพอัดหน้าจอกันมาหวีดให้เต็มโซเชียลไปเลยละจ้ะและนอกจากพี่เฟิร์นวรรณภาจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้ว คนนี้นะคะ ยังเป็นวงในอีกด้วยจ้า เพราะว่าล่าสุดนะคะ เจ้าตัวได้ออกมาเมาส์มอยหอยสังเป็นเรื่องที่แบบ exclusive สุดๆเลยพี่น้องจ๋าพี่เฟิร์นเนี่ยเล่าว่าวันนั้นน่ะมาไลฟ์สดด้วยกัน แล้วบิ๊กก็เอาแหวนเพชรของพี่เฟิร์นไปถ่ายรูป พี่เฟิร์นก็เฮ้ยไปถ่ายให้ใครดูวะก็เลยเหล่ตาไปมองโทรศัพท์บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สักนิดนึงสรุปอ้าวส่งเข้าเชดเบสคำสิงค่ะ ไปถามว่าสวยไหมเฮ้ยจะซื้อแหวนให้กันหรือเปล่าหรือยังไงเฮ้ยแฟนคลับคือตาตึงนะคะ ส่วนพี่เฟิร์นเองก็ตาโตเลยละจ้ะด้าน FC นะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนนะคะ บอกว่าก่อนจะอะไรก็แล้วแต่ให้บิ๊กมีเวลาให้เบสก่อนนะคะ สาวจะหนีเอาทำแต่งงาน เราคิดไว้ไม่มีผิดบิ๊กชอบซื้อแหวนให้กับคนที่เขาชอบหรือรัก เพราะนั่นคือแหวนตัวแทนหรือว่าพูดง่ายๆว่าจองนั่นแหละจ้าพี่เฟิร์นก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะว่าเนอะหรืออีกคนค่ะบอกว่าชอบแม่มากตัวแทนหมู่บ้าน รอฟังข่าวดีค่ะแม่เนี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลย ชอบคู่เพื่อนสนิทของบีบีนะทั้งคู่คือน่ารักจริงใจมีอะไรก็เตือนกัน support กันและกันดีนะ มันดูอบอุ่นอยากให้เขาเป็นเพื่อนแบบนี้กันไปจนแก่เฒ่าเลยเนาะแม่น่ารักตลอดตัวแทนหมู่บ้านเลย แม่เฟิร์นคือความหวังของหมู่บ้าน รักพี่เฟิร์นก็ตรงนี้แหละน่ารักชอบชอบเอาอีก ขอบคุณค่ะแม่น่ารักที่หนึ่งเลย ขอให้แม่เฮงๆนะคะ แม่น่ารักตลอดไปรอลุ้นไปด้วยกันค่ะทุกคนก็นี่แหละจ้ะ FC แฟนคลับลูกเรือนะคะ หรืออะไรแล้วแต่เข้ามารวมตัวกันอยู่ที่คลิปพี่เฟิร์นโดยไม่ได้นับหมายแล้ว เพราะว่าทุกคนเนี่ยมาร่วมกันฟินมาร่วมกันจิ้นมาร่วมกันฮอปนั่นเองจากคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนนะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าพี่เฟิร์นเนี่ยก็ต้องมีผลงานอะไรหรือว่ามีสินค้าอะไรมาจ้างบิ๊กเบสไปไลฟ์อีกแน่นอนยังไงเราก็ต้องมารอติดตามชมกัน แล้วก็อุดหนุนพี่เฟิร์นกันไปเยอะๆเลย เผื่อว่าคุณแม่เนี่ยจะมาเสิร์ฟโมเมนต์แล้วก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านให้เราได้ฟินกันแบบนี้อีกค่ะ ก่อนจากคลิปนี้ไปเดี๋ยวเราลาไปด้วยคลิปที่พี่เฟิร์นเมาให้ฟังดีกว่าว่าจะสนุกขนาดไหน
วันนี้จะมาเมาส์ผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพราะเมื่อวานนะผู้ใหญ่บ้านนะแอบเอาแหวนเพชรเฟิร์นนะคะถ่ายรูป แต่จริงๆอะ เฟิร์นอะไม่ได้อยากรู้นั่งไลฟ์อยู่ด้วยกันเห็นเขาถ่ายรูปแล้วก็เฟิร์นก็ทำอย่างเงี้ย ก็เลยเห็นว่าเขาส่งไปให้เบสคำสิงห์ ดูว่าสวยไหมแบบเนี้ย